คุณจะมีความสุขได้นะคะ ถ้าคุณนะคะเอาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กลับมาอยู่ที่ตัวคุณค่ะ แล้วให้คุณเป็นคนกำหนดนะคะ คุณจะกินข้าวกับอะไรก็ได้ค่ะ ที่คุณอยากกินค่ะ คุณจะแต่งตัวสไตล์ไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นตัวคุณแล้วคุณมีพลัง คุณจะทำผมนะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณอยากจะทำค่ะ คุณจะกินข้าวกับอะไรก็ได้จะหรูหราอลังการ หรือจะถูกจะข้างทางอะไรได้หมดนะคะ ไม่เกี่ยวกับอาหารที่คุณกินค่ะ แต่เกี่ยวกับวันนี้ค่ะ คุณเลือกที่จะกินมันนะคะ จากตัวคุณ 100% ค่ะ แล้วความสุขนะคะ มันจะมาจากการที่เรากำหนดทุกอย่างจากตัวเราเองค่ะ วันนี้ค่ะกลับมานะคะ เอาทุกอย่างนะคะ กลับเข้ามาที่ตัวเองค่ะ กลับเข้ามาที่พื้นฐาน กลับเข้ามาที่จิตใจ กลับเข้ามานะคะ ที่ความเป็นตัวของคุณนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้นจะบอกว่าคุณเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ หรือใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์ยังไง ถ้าวันนี้ค่ะถามตัวเองค่ะ ถ้าความสุขนั้นมันกลับมาที่ตัวคุณ 100% นั่นคือความสุขที่แท้จริงค่ะ